เข้าสู่การแข่งขันในสัปดาห์ที่ 2 ของรอบ Regular Season ของ RoV Pro League 2022 Summer ซึ่งบอกได้เลยว่าเดือดยิ่งกว่าสัปดาห์แรกอย่างแน่นอนสำหรับคู่ไฮไลท์ที่เราต้องจับตามอง คือศึกใหญ่ระหว่าง Buriram United Esports กับ PSG Esports แมตช์สุดท้ายของวันอาทิตย์ที่ 6 กุมภาพันธ์ ในสัปดาห์ที่ผ่านมา ทีมรวมดาวอย่าง PSG Esports ได้แสดงให้เราเห็นกันแล้วว่า พวกเขาไม่ได้มีแค่ประสบการณ์ ผู้เล่นแต่ละคนยังอวดฝีไม้ลายมือกันได้อย่างโดดเด่น และที่สำคัญพวกเขาเล่นผสานกันเป็นทีมเวิร์กได้เป็นอย่างดี จนคนดูยกให้เป็นหนึ่งในทีมตัวเต็งประจำฤดูกาลนี้เลยทีเดียว ส่วนทาง Buriram United Esports ก็ไม่น้อยหน้า ด้วยการเสริมทัพ Abyssal Dragon Lane คนใหม่ The World ที่โชว์ฟอร์ม carry สายดุจนเรียกเสียงฮือฮาได้ตั้งแต่สัปดาห์แรก หลายคนมองว่านี่คือ line-up ที่ลงตัวของปราสาทสายฟ้า การเปิดตัวได้อย่างสวยงาม และทำผลงานได้อย่างดีเยี่ยมของทั้งสองทีม ส่งผลให้พวกเขาขึ้นมาครองอันดับที่ 1 และ 2 ของตารางคะแนน ดังนั้นในแมตช์นี้คือศึกชิงตำแหน่งหัวตารางนั่นเอง และอีกหนึ่งสิ่งที่น่าจับตามองในแมตช์นี้ก็คือ การพบกันระหว่าง Overfly นูนุ และ KSSA กับอดีตกัปตันและเพื่อนร่วมทีมเก่าอย่าง First One และอิสลินดิว ซึ่งทั้งสองต่างรู้ไส้รู้พุงและแผนการเล่นของแต่ละฝ่ายเป็นอย่างดี อีกหนึ่งแมตช์ไฮไลท์ที่ถูกเลื่อนออกไปแข่งในวันอังคารที่ 8 กุมภาพันธ์ เป็นการพบกันระหว่างทีมแชมป์โลก AWC 2021 และแชมป์ RPL ฤดูกาลล่าสุดอย่าง KFC Talon กับ Buriram United Esports เจ้าของแชมป์นานาชาติ AIC 2021 ที่ผ่านมา ซึ่งทุกคนต่างจับตามองที่การปรับ line-up ของพวกเขา ซึ่งมีการปรับเปลี่ยนน้อยกว่าทีมอื่น โดยมีการเสริมเขี้ยวเล็บในตำแหน่ง jungle ที่ได้ Defox N ผู้เล่นมากประสบการณ์จากคู่แข่งฝ่ายตรงข้ามอย่างปราสาทสายฟ้า ซึ่งทางด้านปราสาทสายฟ้าก็ได้ตัวแฮปปี้ไปจากพวกเขาเช่นเดียวกัน นับเป็นการสลับขั้วของผู้เล่นฝีมือเยี่ยมเลยก็ว่าได้ โดยจากสถิติการพบกัน 5 แมตช์ล่าสุดจะเห็นว่า ทั้งคู่ต่างขับเคี่ยวกันแบบไม่มีใครยอมใคร โดยแต่ละฝ่ายต่างได้รับชัยชนะทีมละ 2 ครั้ง และเสมอกันทีมละ 1 ครั้ง ด้วยผลการแข่งขันที่ไม่สามารถคาดการณ์ได้ ดังนั้นเราต้องมาติดตามชมกันว่า ทีมใดจะสามารถคว้าชัยชนะในแมตช์แรกของการพบกันในฤดูกาลนี้ไปได้ก่อน สมรภูมิในสัปดาห์นี้จะต้องลุกเป็นไฟ ไม่ว่าผลลัพธ์ของแต่ละคู่จะเป็นเช่นไร รับรองได้เลยว่าเดือดแน่นอน แล้วมารับชมพร้อมกันในการแข่งขัน RoV Pro League 2022 Summer ถ่ายทอดสดทุกสัปดาห์ วันพฤหัสบดีและศุกร์เริ่มแข่งเวลา 16 นาฬิกา วันเสาร์และอาทิตย์เริ่มแข่งเวลา 12 นาฬิกาเป็นต้นไป อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe สำหรับวันนี้ สวัสดีครับ